คนนะจ๊ะ
ดีอีกแล้ววันนี้
มา
<laughs> มาถึงก็
เสียงดวง
มาถึงก็มาเลย
เสียงดวงคุณอนุสา
ไม่เปิดหัวคลิปให้หน่อยป้า
โอ้โห
เปิดหมวก
เปิด
มือจะไม่มาใช่ไหม
นะ
ยัง
สละสิทธิ์
เดี๋ยว
อ่า
มันให้แม่มันเอาให้บ่
ให้แม่เอาให้
ไม่รู้เหมือนกันมันมาถามแต่เงินนะแม่แหละ
อืม
เขารอครบคนเขาไม่ครบบรรยากาศครึ้มฝนครึ้มฟ้าแล้วจะให้ทำร้านกาแฟให้มันเรียบร้อยเนี่ย
เออโทรไปก็มันไม่รับ
ทำร้านกาแฟใส่ฝาใส่ฝ้าใส่แอร์ให้มันเรียบร้อยจะได้
ข่าวอดี
อืม
ชงกาแฟได้
อ่าไป
อ้อไปไหนนี่อ้อ
เอา
โอเค
ไปไหนนี่อ้อไปไหน
เฟรม
เดี๋ยว
แจ้งก่อน
เอาเฟรม
เอาแจ้งแจ้ง
แจ้งข่าว
แจกก่อนอันนี้แจกแจกก่อน
อาแจ้งข่าว
แล้วค่อยจับรางวัลใหญ่
อืม
อืม
มีสามรางวัลรางวัลใหญ่ วันนี้แจ้ง
อืมรางวัล
ที่ตัดหญ้าเมื่อวานวันนั้นน่ะ
อ่า
ไอ้ไม่อ้วนให้ บะมืดห้าร้อยเพราะคนตัดหญ้าแล้วก็มีลูกมือที่กวาดหญ้าอะไรหญ้าด้วย
คนตัด ตูน
จริงๆกะจะให้เยอะกว่านั้นแต่ว่า ค่อยไม่เท่าไหร่ก็เลยค่อยให้แบบเดี๋ยวร้อยหนึ่งก่อนก็ได้
ขยับเข้าไป
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีหลายๆอันที่ไม่อ้วนก็จะให้อยู่
ลบเอง
ย่าเขาจะทำไมไม่
ค่อยเข้ามาเนี่ย
แม่แม่จำเนียนป้าจำเนียน
บอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปรับซาละบอก
จ้า ยังไม่ได้รับ
บอกเลยโทษกลับแล้วเด้อ
เพิ่นวางไปก่อน อ่าแล้วโทรเดี๋ยวค่อยยังโทรไป
บ้านก่อนบอกโอเคแม่จำเนียนแป๊บหนึ่งนะคะขอเวลานอก
ค่ะ
อันนี้ให้บะมืดก่อนละกันให้ย่าชีรับไปให้
โทรจาก จ้า
เห็นไหมเห็นในกล้องที่เราเห็นหรือเปล่า
เห็น
ค่ะขอบคุณป้าอ้วนนะคะขอบคุณป้าอ้วนมากๆนะคะ
อ่าแม่อ้วน ให้บะมืดห้าร้อย อ่าทุกคนก็คือเป็นลูกมือ
รับไว้ให้แล้ว
เพราะมืดเหนื่อยกับเพื่อนมันถือเครื่องตัดหญ้าไง
เออ
ใช่
ก็ต้อง
ใช่
ตัดยันมืด
ระวัง
เออให้มันละ
ทั้งทั้งระวังหินระวังอะไรด้วยก็เลยเยอะหน่อยก็ไปที่บ้านหนึ่งร้อย
ตักข้าวมาแต่
จ้าขอบคุณค่ะค่าขนมน้ำชาโอเลี้ยง
เป็นค่าขนม ค่าขนม พี่แอนหนึ่งร้อย
ค่าขนม
ค่ะขอบคุณแม่อ้วนค่ะ
อ่ะใครรับแทนเสือด้วยเอาไปไปที่บ้านเดี๋ยวว่าจะเจอกับเสือ
พูด เออเดี๋ยวเจอ
ผู้รับแทน
ปุ๊เหรอปุ๊
กันเสือเดี๋ยวเราไปเจอกันเสือกรุงเทพ
ผู้รับแทน
อ่าอ่าใช่ใช่อ่าไปที่บ้านรับไป
ก็ป้าที่บ้านแล้วเราไปเจอกันที่
อืม
เสือ
เสือ
อปดา
ปุ๊
ผู้ประดา
คู่หู
อ๋อปุ๊ประดาประดาพี่แอนรับให้
ใครจะรับ
กระดาษพี่แอน
แล้วกัน
คู่หู
ให้เออ
เดี๋ยวอันนี้รับแทนคู่หูนะคะ
ประดาไวมากทุกคน ให้แบบไวมากนะ
เอามา
ก็จะมีย่าชิไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
นั่งยิ้มอย่างเดียว นะ
เพิ่นช่วงเพิ่นกลับกกอกพอดี
เออก็ให้เป็นแบบค่าขนมไปเล็กน้อยก็ผู้หญิงก็กวาดหญ้ากวาดอะไรไปนะคะมือก็ตัดหญ้าไงก็จะเหนื่อยหน่อยก็ เออพิเศษให้หน่อยประมาณนี้แล้วนี่ แล้วก็มีงานให้ด้วยมีงานพิเศษให้ด้วยไม่อ้วนก็จะแต่ก่อนคนดูแลบ้านให้แกจะมีสามคนทีเนี้ยแกบอกมันเหลือแค่เหลือยูทูบเบอร์แค่นี้เองหกคนหลักๆก็จะเป็นก็เลยแกบอกว่าเดี๋ยวให้เป็นคู่สักสามคู่สลับกันเดือนละสองคนดูแล งั้นก็แต่ต้องเดือนนี้เดือนแรก ผู้ใดสบีบแต่ มีอะไรดี
บีบแต่ปูบีบบีบแต่ปู
บอก แต่ปู
เออ
ขอทาน
บีบแต่ไกลเลย
ขอทาง
น้อย
อ่ะ
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวจับฉลาก จับฉลากว่าใครจะได้อยู่เดือนไหนเดือนนี้เดือนมิถุนา
ก็มาจับเลยเดือนที่หนึ่ง
เดือน
อันนี้
เดือน
ที่หนึ่ง
อันนี้อันนี้เขียนเบอร์ใส่กับชื่อใส่ใช่ไหม
ที่สองเดือนที่สาม
เขียนแต่ชื่อ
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 ค่ะจะเป็นชื่อ
จับไผกับคู่
เอางี้
เลยคู่ใคร
นั้น
ว่าใครจะได้เดือนไหนบอก
ให้ป้าจับเหรอ
อืม
เออ
แม่นค่ะ
ให้ป้าจับนะถ้าใคร อันนี้ให้ป้าจับคนแรกคือคู่แรกนะเดือน
ค่ะ
คู่แรกก็คือเดือนนี้
มิถุนายน
เออ
โอเคตามนั้นเดี๋ยวป้าจับทั้งนั้นอ่ะอ้าวเขย่าหน่อยสิค่ะ หาว่าเขาขี้โกงเหมือนรางวัลใหญ่เลยนะเนี่ย เหมือนรางวัลใหญ่
แต่แก
ตาแดน ใครได้เดือนมิถุนายนดูแลด้วยนะคะ
ใครจะเป็น เอ้ยลุ้น
ฮะมันสิบบาทสิบบาท
ผู้โชคดี
เอ้ยลุ้น
ไงไม่รู้ตัวเนี้ยมันสิบบาท
ผู้โชคดี
ลุ้น
ป้าดา
เอ้ย
ป้าดากับพี่แอน
อ่าเดือนนี้อ่า
ป้าดากับพี่แอนคู่แรกเดือนมิถุนายน
เดือนนี้
ดูดูแลบ้านให้ไม่อ้วน
เดือนนี้
ก็จะไม่ได้อะไรมากมายหรอกก็คือไปดูห้องสะอาดสะอ้านไหมจิ้งจงจิ้งจกอะไรพวกนี้แล้วก็ดูหญ้าดูอะไรดู
ใช่อะ อืม
ลงเรือนแล้ว
ทำความสะอาดกัน
ค่ะ
อ่า เดือนนี้เป็นมิถุนายนพี่แอนกับป้าดานะ
ค่ะเดือนนี้
สลับกันเองนะต่อไปนะ
ค่ะ
อ่าเดือนที่
อืม
อ่ะ
สอง
ไปพี่แอนเดือนที่
อ่าได้อันดับ
คู่ที่สอง
แรกเลยนะดู
คู่ที่สอง โอ้ ป้าไทยบ้านกับย่าชีแน่เลยเนี่ย
ยาชี ยาชี
ป้าไทยบ้านกับย่าชี
เดือนต่อไป
เดือนกรกฎาคมกรกฎาคม
อ่าต่อไป
เดือนต่อไป
อ่าย่าชีป้าไทยบ้าน
ต่อไปก็
เออ
แม่งเปิดเลยเนี่ยเสือกับปุ๊
ต่อไปก็เสือกับปุ๊
เสือกับปุ๊เดือนสิงหาคม อ้าวมาไม่ทันใจเอว
<laughs>
จับรางวัลใหญ่
จับรางวัลใหญ่เมื่อกี้
จับรางวัลใหญ่
จับรางวัลใหญ่จับรางวัลใหญ่
จับรางวัลใหญ่แล้วจ้า
แล้วต่อต่อ ต่อต่อจากสิงหาก็เป็นประเดพี่แอน
ก็ก็จะหมุนเหมือนเดิม
หมุนเหมือนเดิม
อ๋อ
ก็หมุนคันนี้หมุนเลยเขาเนี่ย
หมุนเลยเออ
หมุนเลย หมุนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกก็จะมา อ่า โอ้คงมีของของขวัญเยอะอยู่หรอกเพราะว่าแกส่งมาทางเรือก็เยอะอยู่
โอ้โห
อ่าพวกเจ้า
โอ
มาเป็นลำเรือ
้
ดูแลดีๆเถอะมาเป็นลำเรือ
มาเป็นลำเลย
โอ
ของขวัญ้เป็นลำเรือของลุงเป็นของขวัญชิ้นใหญ่
โอ้
ที่เหลือก็จะเป็นชิ้นไม่ไม่ใหญ่แต่ไม่ธรรมดา
เอ
เออ
อ่าไม่ใหญ่แต่ไม่ธรรมดานะ
อ
ได้ทุกบ้าน
ได้ทุกคน
ให้ทุกคน
ได้ทุกบ้าน
ให้ทุกบ้านให้ทุกคนแล้วก็แจกคนอื่นด้วยเพราะว่าแกใส่มาเยอะมาก ป้าก็ยังไม่รู้เป็นอะไรบ้างเหมือนกันแต่ก็ใส่มามาแบบเยอะเหมือนกัน นั้นเราก็ดูแลกันไป
ประมาณเดือนไหนป้าถึง
สองเดือนอ่ะเดินเรือมาแล้ว เดือนเดือนนี้เดินทางมาแล้วเนี่ยก็ประมาณกรกฎา
เรา เราขนเองหรือเขาขนมา
เอ่อ เขาก็คงมาส่งถึงนี่แหละก็คงจะปลายกรกฎา
อ๋อ
น่าจะมาถึงเพราะมันเยอะมากเขาส่งทางเรือไง
อ๋อ
ทางเรือมันเยอะมาก ก็คือใส่ให้มันคุ้มค่าส่งก็อะไรก็ใส่เข้ามาหมดเลยประมาณเนี้ย
อ๋อ
เจ้าก็รอดูแล้วกันแบบมังฮือมาเลย
โอ
มังฮือมา
้
มังฮือมาของขวัญ นี่ก็คือฟ้าขึ้นฝนอีก
ก็เห็นเขามาส่งอันเครื่องตัดหญ้ามันนะเขาเต็มคันรถมานะปุ๊ โอ้ยเจ้าเรามาลงหน้าลุงพ่นบดนะบอกบ่เราวะ
คนเรา <laughs>
เดียวแล้วว่า
<laughs> ชิ้นเดียวเราวะ
รถขนส่งกับมีอย่างอื่นนั่อยู่
อ่า
นึกว่าสั่งของมาแล้ว
นึกว่าสร้างของมาเต็ม
ไม่
ลุงทำอะไรจะเอ็ม
นั่งรถเลยเนาะ
ถ้ามาเยอะก็คงไม่ใช่รถนั้นหรอก
ลุงอยู่ทำร้านกาแฟหรือยัง
กินข้าวเพิ่งเสร็จเมื่อกี้
กินข้าวเพิ่งเสร็จ
พัก
กำลัง
แต่งสวนต่อแต่งสวนต่อ
แต่งสวนต่อเลยฝนจะมาบอกให้ทำร้านกาแฟให้มันเรียบร้อย
ใกล้จะแล้วแล้วอีกยอมหนึ่งอีกโซนทาง
จัดการเลย
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตำกล้วยไปเผื่อกิน
ตรงนี้ก็มีนี่ ตรงข้างต้น
เดี๋ยว ตำกล้วยให้กินกินเมี่ยง
เฟื่องฟ้า
อ๋อ
แต่ก็บอกลุงอยู่ให้ดูที่ฝ้าใส่ร้านกาแฟนะมันต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ ป้าจะได้ไปซื้อฝ้ามาไว้ให้แล้วก็ใส่ผนังให้มันเรียบร้อยติดแอร์ จะได้ชงกาแฟรับแขกได้ เพราะตะกี้แต่ก่อนเรามีร้านกาแฟใช่ไหม เอฟ ซี มาก็เออชงน้ำชงน้ำอะไรมาเนี่ย
อืม
ย้ายมานี่ยังไม่เสร็จไง
อืม
ต้องเอาร้านกาแฟให้เสร็จก่อนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเปิดใช้ได้หมดปั๊บค่อยไปทำห้องน้ำมันจะได้ยาวเลยค่ะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
เขาจะได้สั่งกาแฟกิน
ทำไม
อ่า
เนาะเออเอฟซีเลี้ยง
แล้วก็เอฟ ซี มาก็จะได้ มีกาแฟทานด้วย
อืม
สำคัญคือต้องมีร้านกาแฟต้องเสร็จก่อนเพื่อนเลยก่อนอื่นเลย
มาทีไรเอฟ ซี บอกว่าอยากกินกาแฟก็ไม่ได้กิน
ร้านกาแฟเสร็จก็ห้องน้ำห้องน้ำก็คงมันเสร็จแล้วก็คงจะ
คุณนี่
ไอ้ก่ออิฐก่ออะไรขึ้นใช่ไหมข้างนอกอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก
ก่อและก่อข้างแล้วก็ทำ
ก่อแล้ว เดี๋ยวผนังข้างในถ้าเป็นแบบสำเร็จรูปเดี๋ยวเราไปดูว่ามันแพงมันแพงกว่าที่เราจะก่ออิฐหรือเปล่าแต่ว่ามันถ้ามันไวกว่าแล้วก็ไปดูก่อนว่ามันต้องใช้ประมาณเท่าไหร่
ให้ยังไม่ให้
แต่ป้าก็ไป search ดูแต่ยังไม่ดูราคาเดี๋ยวให้แอนสอบถามอยู่ไป search ดูอยู่ สำหรับผนังสำเร็จมันจะได้ไวคือสวมสวมสวมแล้วก็คือแบบ เสร็จนะ
ติดเลยเนาะ
ถ้าก่ออิฐมันจะมันก็แข็งแรงอยู่แต่ว่ามันดูหนาๆไป ก็เดี๋ยวค่อยดูกันไปเดี๋ยวไป search ดูราคาก่อนถ้า เอฟ ซี ทราบ รู้แหล่งที่มาราคาก็แจ้งด้วยก็ได้นะคะสำหรับห้องน้ำแบบผนังสำเร็จอ่ะเหมือนตามปั๊มตามอะไรอ่ะตามร้านร้านไอเหมือนที่ป้าไปทานเนี่ยแหนมเนืองอะไรเงี้ยห้องน้ำเขาจะเป็นแบบ เป็นล็อกแล้วก็เป็นแบบไม้อัดสวยๆไม่ก็เป็นผนังแบบ
อืม
เนี่ยเราต้อง
เหมือนที่เราเข้าห้องน้ำปั๊ม
อ่า เราไม่ยังไม่รู้ราคาแต่เราก็แต่ป้า
จ้ะ
search ไปแล้วมีเบอร์โทรด้วยแต่ว่าก็ส่งให้แอนโทรแหละป้าก็โทรไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
อืม
แต่ก็เดี๋ยวหาอีก
อย่างนี้เราก็ใส่แค่ชักโครกเนาะแล้วก็ปูกระเบื้อง
อืมเราก็ใส่แค่ชักโครกปูกระเบื้องแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
อืม
เพราะว่าข้างบนมันต้องเปิดโล่งอยู่แล้วห้องน้ำต้องเปิดโล่งจะได้ไม่อับ
อืม
อืม
ก็จะได้จะได้ไวขึ้น
อ้อมอ้อมไว้เลยเนาะ
อ่ะ
โอ้เวลาทำความสะอาดก็วิ่ง
สำคัญก็คือร้านกาแฟต้องเรียบร้อยก่อน
มันจะเป็นรอยเหรอ
ถ้าร้านกาแฟเสร็จนะ
มันจะเป็นรอยรอย
ลอยๆแบบนั้น
ปั๊บใช้งานได้เนี่ยมันจะเบาเลยมันจะเหลือแค่ห้องน้ำหลักๆเลยล่ะเราก็ไปลุมตรงนั้นเลย
เออ
แค่นั้นเองแล้วก็ เอฟ ซี มาก็ได้ต้อนรับด้วยเพราะว่าห้องร้านกาแฟเก่าเนี่ยคือมันดูกว้างกว่าเดิมนะ
อืม
มันดูกว้างกว่าเดิมแล้วก็ มันดูแบบเออกระทัดรัดดี
เมื่อกี้ยก เมื่อกี้ยกสูงขึ้นด้วยไงยกแก้
อ่า
แก้ที่หลังคา
ข้างบนแก้หลังคาใช่ไหมเตรียมใส่ฝ้า
ใช่ยก
อืมก็โอเคแหละ
สูงขึ้นนิดนึง
ก็เหมือนที่ป้าบอกร้านกาแฟเสร็จก็คือมันมันจะได้ได้หลายอย่างนะต้อนรับ เอฟ ซี ก็ได้ แล้วก็ ที่นั่งพักของยูทูบเบอร์ตอนขี้เกียจก็มีอะไรเงี้ย เพราะมันอยู่ในห้องแอร์ไง
อืม
เออ
อืม
แล้วก็แต่ห้องน้ำก็ใกล้กันไงร้านกาแฟเสร็จก็ต่อห้องน้ำมันก็ไม่ไกลไง
อืม
เออก็ร้อนห้องน้ำก็มาเข้าร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
วันไหนลุงป้าไม่อยู่ก็นอนเวร
นอนเวร
เออนอนเวน
นอนในร้านกาแฟเหรอ
เป็นร้านกาแฟ
เออ
แอร์เหรอ
เออ
เออมีแอร์ด้วย
เขาจะเขียนว่าวันไหนป้าไม่อยู่ก็ห้ามยูทูบเบอร์เข้าร้านกาแฟ
อ่า
ยกเว้นลูกค้า
เอฟ ซี
โอเค
อ่ะเอฟไปไปยังไปยังโอเค
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เก้าละเก้าละ
ค่ะโอเคขอบคุณแม่อ้วนนะค
ขอบคุณแม่อ้วนนะค
ค่ะขอบคุณ
ะขอบคุณแม่
ะ
แม่อ้วนนะ
อ้วนค่ะ
ขอให้สุขภาพ
คะขอบคุณ
ขอบคุณ
แข็งแรง
ค่ะ
แม่อ้วนกับภารกิจดีๆน่ารักนะคะ
นะแม่อ้วนนะคะ
แล้วก็ภารกิจที่ใจดีใจดีมากๆเลย
ค่ะ อืมโอ้โห
ขอบคุณแม่อ้วน
โอ้โห
ตำกล้วยต่อไปเรา
กินข้าวเที่ยงยังเมื่อบ่เนอะจ้ากินข้าวเที่ยงยังเมื่อบ่